หลวงตามหาบัวมีเมตตาให้โอวาทธรรมคำสอนแก่พุทธบริษัททั้งหลายไว้ว่า สุขโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมขึ้นซึ่งบุญ ย่อมนำมาซึ่งความสุข สุขทั้งชาตินี้สุขทั้งชาติหน้าภพหน้า สุขไม่มีจืดมีจางสุขไม่เบื่อ ก็คือสุขด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศล คือความสุขใจ จึงขอให้พากันอุตสาห์พยายาม นี่เรามาบำเพ็ญเป็นกาลเป็นเวลา เพราะเราเป็นฆราวาส ต้องวิ่งเต้นขวนขวายเพื่อปากเพื่อท้อง เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อญาติเพื่อวง เพื่อผู้เกี่ยวข้องมากน้อย มนุษย์เราอยู่ที่ไหนต้องมีความวุ่นวาย กับกิจการงานเหล่านี้เหมือนเหมือนกันหมด นั่นเป็นความจำเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทำ ส่วนจิตใจคือการสร้างบุญสร้างกุศล ก็อย่าปล่อยอย่าลดละ ให้พยายามทำเป็นคู่เคียงกันไป ข้างนอกสมบัติภายนอกเราก็มี อาศัยได้ตลอดไป สมบัติภายใน เราก็อาศัยได้ตลอดไป เช่นเดียวกันกับสมบัติภายนอก และเป็นสมบัติที่เฉพาะของตัวและบุคคล ที่จะต้องพึ่งพิงอิงอาศัยสมบัติอันนี้ อันเป็นแก้วสารพัดนึก อยู่ภายในจิตใจ ให้มีความสุขความเจริญในภพชาติต่อไป สมกับมนุษย์เรามีปัญญาเฉลียวฉลาด คาดหน้าคาดหลังเพื่อตัวเองได้โดยถูกต้อง แล้วบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติธรรม ตามหลักคำสั่งสอน ซึ่งเป็นสวากขาตธรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชอบแล้ว เราก็ไม่ผิดหวัง อยู่ในโลกนี้ก็เกิดถูกต้องเหมาะสมแล้ว คือภูมิมนุษย์ ภพหน้าก็จำต้องเหมาะสมเช่นเดียวกัน เพราะอำนาจแห่งบุญแห่งกุศล เป็นผู้พาให้เกิดเป็นผู้พาให้เป็น นี่คือความแน่ใจของผู้สร้างบุญ